อาการป่วยนานร่วม 8 ปี อาเล็กธีรเดชรับยัง move on จากความรักครั้งเก่าไม่ได้ มั่นใจเต้ยจรินพรไม่หยั่งเชิงคบไฮโซ ออกัสวชิรวิทย์ตรวจพบหมอนรองกระดูกเคลื่อนรักษาด้วยวิธีกายภาพ ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรลูกแก้วกรกมลได้ใน รีวิวบันเทิง วันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวบันเทิงนะคะวันนี้พบกับลูกแก้วกรกมลค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของแม่ทุมปทุมวดีเขามูลคดีค่ะหลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตลงแล้ววันนี้นะคะหลังจากที่รักษาอาการป่วยเรื้อรังมานานร่วม8ปีค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้แม่ทุมปทุมวดีเขามูลคดีค่ะได้รักษาตัวจากอาการป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงและไทรอยด์เป็นพิษมานานร่วม8ปีนะคะจนน้ำหนักลดลงเหลือประมาณ36กิโลกรัมค่ะและมีภาวะจำอะไรไม่ได้ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีครอบครัวโดยเฉพาะพ่อรองและลูกสาวพี่ยุ้ยปฐมวรรณนะคะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อช่วงเวลา 2:25 น.ค่ะแม่ทุมก็ได้จากไปอย่างสงบค่ะ สำหรับประวัติของแม่ทุมนะคะเริ่มต้นด้วยการเป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงและได้มาร้องเพลงตามไนท์คลับและในรายการโทรทัศน์ต่างๆค่ะจนกระทั่งได้เริ่มเล่นละครโทรทัศน์และได้พบรักกับพ่อรองและแต่งงานกันในปีพุทธศักราช 2509 นะคะมีบุตรด้วยกัน1คนก็คือพี่ยุ้ยปฐมวรรณค่ะหลังจากนั้นแม่ทุมก็เลิกร้องเพลงตามไนท์คลับหันมารับงานแสดงเพียงอย่างเดียวผลงานกับทางช่อง 3 นะคะก็เช่นละครเรื่องกว่าจะรู้เดียงสาหลวงตาสาวน้อยคาเฟ่และอีกมากมายค่ะรวมถึงยังได้เป็นผู้จัดละครโทรทัศน์สร้างสรรค์ผลงานประดับวงการบันเทิงอีกหลายเรื่องด้วยค่ะ สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมและพิธีรดน้ำศพแม่ทุมปทุมวดีค้ามูลคดีนะคะจะจัดขึ้นที่ศาลา2วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนค่ะโดยเพิ่งจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา 4 โมงเย็นที่ผ่านมาและจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรกในเวลา 18 นาฬิกาส่วนตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 11 กันยายนนะคะจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีโดยสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในวันพุธที่ 9 กันยายนค่ะส่วนวันเสาร์ที่ 12 กันยายนจะมีพิธีสวดพระอภิธรรม 2 รอบในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีและเวลา 19 นาฬิกาและจะมีพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนเวลา 17 นาฬิกาค่ะรีวิวบันเทิงต้องขอร่วมไว้อาลัยและแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวขมูลคดีด้วยค่ะและมาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะกับค่ายมาสเตอร์วันนั่นเองที่ได้นำทีมนักแสดงและก็เหล่าแฟนคลับทั้งหลายค่ะไปร่วมกิจกรรมมูเตลูให้ดวงแบบนี้ไม่มีจูกันค่ะ โดยผู้จัดแม่ก้อยธาริกาและพี่เอิร์นนิธิพัฒน์นะคะได้นำทีมนักแสดงทั้งอเล็กธีรเดช มิ้นท์ชาลิดา ออกัสวชิรวิทย์ แจ็คกี้ชคลีนค่ะ เพ้นกฤติการและหญิงรังสิการนะคะพาแฟนละครผู้โชคดีไปทำบุญไหว้พระทำบุญเลี้ยงเพลพระในกิจกรรมมูเตลูให้ดวงแบบนี้ไม่มีจูค่ะ ที่วัดพิชยาติการามนะคะก่อนจะฝากให้ติดตามละครดวงแบบนี้ไม่มีจูที่จะเดินหน้าเข้าสู่ part ดราม่าเข้มข้นรวมถึงเส้นเรื่องการฆาตกรรมพี่ชายพระเอกค่ะและที่สำคัญตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 กันยายนเป็นต้นไปนะคะแฟนๆจะได้กลับมาชมละครกันแบบจุใจ 2 ชั่วโมงเต็มอิ่มเหมือนเดิมแล้วด้วยไปฟังเสียงของผู้จัดและเหล่านักแสดงกันเลยค่ะ
หลังจากนี้ก็เตรียมตัวเข้มข้นได้เลย รับรองว่าอย่างทีตาเนี่ยออกมาจัดเต็มให้ทุกคนชมแน่นอน เพราะว่าตอนแรกๆเล่นเนี่ยเงียบๆมานานแบบไม่ใช่แจ็คกี้เลยอะเราดูไปตัดต่อไปเรายังอึดอัดเลยมันไม่ใช่แจ็คกี้จริงๆใช่
จริงดูแล้วไม่เชื่อดูแล้วขำ
ดูแล้วแบบ แต่ตอนนี้ออกมาเต็มๆแล้วครับ แล้วก็เส้นของฆาตกรรมว่าใครเป็นคนฆ่าพี่ชายของโชคบดีก็แบบยังมีให้ติดตามอีกเยอะ รับรองว่าคนที่คุณไม่คาดคิดเนี่ย มีบทแน่นอนครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปครับ ละครก็จะขยายกลับมาเป็น 2 ชั่วโมง ก็จะให้รับชมกันเต็มอิ่มแน่นอนสำหรับเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจูครับ
ติดตามกันได้เลยนะคะกับละครดวงแบบนี้ไม่มีจูทุกคืนวันจันทร์อังคารดูสดฟินสุดนะคะเวลา 20:20 น.ค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของเหล่านักแสดงจากทีมละครดวงแบบนี้ไม่มีจูกันโดยเฉพาะหนุ่มอาเล็กธีรเดชค่ะที่เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าถึงวันนี้ก็ยังคง move on จากความรักครั้งเก่าได้ไม่เต็มที่ อัปเดตกันต่อกับลูกแก้วนะคะข่าวแรกของช่วงนี้ไปที่เรื่องราวของหนุ่มอาเล็กธีรเดชกันก่อนเลยค่ะที่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่ายอมรับว่ายังไม่สามารถ move on จากความรักครั้งเก่าได้อย่างเต็มที่ค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนแชะภาพอเล็กนะคะเดินควงสาวกลางห้างดังค่ะหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าอเล็กจะมีสาวคนใหม่แล้วหรือเปล่าเจอเจ้าตัวก็เลยขอถามถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโดยอเล็กบอกว่าจริงๆสาวที่ไปด้วยคือสไตลิสต์นะคะยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีใครไม่มีแม้แต่คนคุยด้วยก่อนจะสารภาพว่ายัง move on จากความรักครั้งเก่ากับเต้ยจรินพรได้ไม่เต็มที่เพราะเป็นเรื่องที่ยากและตนก็พยายามอยู่ค่ะส่วนกระแสข่าวเมาที่ว่าเต้ยอาจจะหยั่งเชิงคบกับไฮโซอเล็กเชื่อว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นแน่นอนเพราะว่าเต้ยกับไฮโซคิดเนี่ยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันไปฟังเสียงของหนุ่มอเล็กกันหน่อยค่ะ
โอ้ย
เออยังไงคะเล็ก
ครับผมไปกับสไตลิสต์ครับไม่น่าเป็นข่าวได้เรื่องเนี้ย
ไม่ทุกคนก็เธอกำลังโสดไง
อ๋อโดนจับตาใช่ไหมฮะ
เออ
ก็ไปกับพี่แนนครับสไตลิสต์
อืม
ตอนนี้เราเองก็ยังไม่ได้ไม่มีใครเลยด้วยแล้วก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้เลย
ความรักครั้งที่ผ่านมาเรา move on แล้วใช่ไหม
อ๋อ ก็พยายามฮะพยายาม
ก็แสดงว่ายัง move on ได้ไม่เต็มที่
มันก็ ไม่รู้พูดไงดีอะแต่ว่ามันก็ยังมี ยังพุ่งตรงว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากตั้งแต่ต้นแล้ว มันเป็นเรื่องที่ยากตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องที่เราต้อง พยายาม move on ต้องก้าวผ่านไปให้ได้ครับ
ตอนนี้เขาโดนจับโยงว่าอาจจะไปทางไฮโซแล้วล่ะอันนั้นโน่นนี่เนี่ยมีได้ถามข่าวเขามั้งไหมเห็นข่าววันสองวัน
อ๋อ ไม่มีครับ ยังไม่มี คือเรารู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไร
และ
ยืนยันให้ได้ว่าไม่มี
มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มนะคะจากละครดวงแบบนี้ไม่มีจูก็คือหนุ่มออกัสวชิรวิทย์นั่นเองล่าสุดก็ อาการป่วยค่ะว่าได้ตรวจพบนะคะอาการหมอนรองกระดูกอักเสบค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังรักษาด้วยการกายภาพค่ะ ในละครดวงแบบนี้ไม่มีจูเราจะเห็นว่าอีกหนึ่งนักแสดงอย่างออกัสวชิรวิทย์นะคะจะเป็นสายถอดแบบเอะอะถอดโชว์ซิกแพคไปเรื่อยเลยค่ะล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าช่วงหลังมานี้อาจจะถอดน้อยลงแล้วนะเพราะไม่ค่อยได้เข้าฟิตเนสแล้วค่ะเนื่องจากก่อนหน้านี้ออกกำลังกายหนักจนเจ็บหลังนะคะเลยไปตรวจ MRI พบว่ามีอาการหมอนรองกระดูกขยับนิดหน่อยค่ะหรือว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนนั่นเองซึ่งตอนนี้รักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดยังไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดนะคะซึ่งสาเหตุมาจากการที่เล่นฟิตเนสหนักเกินไปแล้วก็ไม่วอร์มร่างกายก่อนไปฟังเสียงหนุ่มออกัสกันหน่อยค่ะ
ไปตรวจ MRI ครับก็ หมอนรองกระดูกแบบขยับเคลื่อนนิดนึงใช่ครับก็เลยทำให้การใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างต้องระวังจะนั่งจะเดินอะไรเงี้ยนี่ก็เรื้อรังมาสักพักแล้วก็มีกายภาพครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยยังอยู่แค่เลเวล1อยู่เขาบอกว่าถ้ามันออกมาเยอะเจ็บบ่อยๆอะไรเงี้ยมันไปถึงเลเวล4เงี้ยมันอาจจะแบบไปชนเส้นประสาทได้อะไรเงี้ยใช่แต่มันยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ
มันทำให้เรากังวลเรื่องออกกำลังกายมันเลยไม่กล้าทุ่มแบบออกเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ครับมีส่วนเล่นได้แค่เฉพาะบางส่วนนะครับตอนนี้ก็บูบูก็พักก่อน ใช่ครับบูไม่ได้
แฟนคลับคงเป็นห่วงกันน่าดูเลยหายเร็วๆนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงรูปคู่กับคุณแม่ค่ะเพื่อไปร่วมลุ้นกับงาน ก่อนเที่ยงคืนนั่นเองนะคะและเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันพรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกาทาง Facebook ของรีวิวบันเทิงค่ะ ส่วนกิจกรรมนี้ก็เริ่มแล้วเหมือนกันนะคะผู้ชมค่ะกับครัวคุณต๋อยยกทัพค่ะ โดยครั้งนี้อาต่อยยกทัพเหล่าพิธีกรและร้านอาหารทั้งคาวหวานมากมายนะคะไปออกบูธกันที่ MCC Hall ชั้น 4 The Mall Life Store งามวงวานค่ะงานนี้มีขึ้นวันแรกนะคะเป็นวันนี้เลยนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนนี้ค่ะไปช็อปและชิมกันเยอะๆเลยนะคะส่วนใครอยากเจออาต่อยเนี่ยคุณอาจะไปเดินพบปะกับแฟนๆแล้วก็ทักทายร้านค้าต่างๆที่มาร่วมเสิร์ฟความอร่อยในงานเวลา 5 โมงเย็นวันนี้เป็นต้นไป ไปเยี่ยมชมกันได้เลยค่ะ ส่วนรีวิวบันเทิง Tonight คืนนี้นะคะ มีเรื่องราวของคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ ที่ล่าสุดก็ออกมายอมรับผิดแล้วก็หลั่งน้ำตาเลยนะคะ สารภาพว่าเคยติดหนี้การพนันจริง ๆ จนทำให้รักพังนั่นเอง แล้วก็พร้อมที่จะขอโอกาสกับพี่หนุ่มไปติดตามรายละเอียดกันได้คืนนี้ 1:30ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของลูกแก้วแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ